ครับสวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องดล ด่านขุนทดพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ มาแบ่งปันบูชาเช่นเคยนะครับ เป็นรุ่นมหาลาภหนุนดวงครับ เป็นเหรียญปาดตาลนะครับ ออกปีพ.ศ. 2557 นะครับ เป็นเหรียญที่แท้แล้วก็ทันหลวงพ่อนะครับ เหรียญประกันแท้ทุกรายการนะครับ มีทั้งกล่อง เดิมแล้วก็ซีลเดิมให้นะครับ ส่วนเหรียญรุ่นนี้ก็จะสร้างด้วยกันทั้งหมดหลายเนื้อหลายรายการนะครับ ส่วนที่ผมนำมาให้บูชาก็จะมีด้วยกัน3เนื้อนะครับ เราก็จะมาดูนะครับเป็น ก็จะมีด้วยกัน3เนื้อครับ เนื้อแรกก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หน้ากากทองทิพย์นะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ หน้ากากอัปปาก้านะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อชนวนนะครับ ลงยาแดงครับ ลงยาชีบอนนะครับ มาดูเหรียญแรกนะครับ เหรียญก็มีความสวยงามนะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ พื้นเหรียญตึงนะครับ ทรงก็เรียกว่าอย่างนี้ก็เรียกเหรียญปาดตาลนะครับ มีความสวยงามอ่อนช้อยนะครับของลายนะครับ ก็จะมี run number ครับกับโค้ดนะครับต่อทุกเหรียญนะครับ run number ทุกองค์นะครับ เหรียญก็มีความสวยงามครับ มีการดูขอบตัดนะครับ เป็นการตัดที่สวยคมนะครับ ข้างหลังเป็นยันดวงนะครับ ข้างล่างก็จะเขียนมหาลาภหนุนดวงนะครับ นี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ แล้วก็หน้ากากนะครับ ทองทิพย์นะครับ เหรียญที่2ก็จะเป็นทองแดงผิวไฟนะครับ หน้ากากอัปปาก้านะครับ เหรียญก็จะเป็น มีความสวยงามครับดูพื้นเหรียญเป็นเส้นๆนะครับ เป็นความคมชัดนะครับ สวยงามนะครับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับ มีโค้ดนะครับ ตัวตอกแล้วก็จะมี run number เหมือนกันเช่นเคยครับข้างหลังก็เป็นยันดวงนะครับ มหาลาภหนุนดวงนะครับ เป็นชื่อรุ่นนะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นชนวนนะครับ เนื้อชนวนนะครับ ลงยานะครับ ลงยาแดงนะครับ ก็จะ มีโค้ดนะครับ มี เหรียญ number เหมือนกันนะครับ กล่องก็จะส่วนเนื้อทองแดงลมดำหน้ากากนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กล่อง สีเทาๆนะครับ พร้อมซีลเดิมนะครับ ส่วนเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ หน้ากากอัปปาก้าครับ ก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่สีขาวแบบนี้นะครับ ก็จะมีพร้อมซีลเดิมนะครับไว้ให้เพื่อ รักษานะครับ ความ สวยงามให้คงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เนื้อชนวนนะครับ จะเป็น สีส้มแบบนี้นะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากจะบูชานะครับ เป็นพระใหม่นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ที่ทันหลวงพ่อนะครับ หมดนี้ก็จะหาไม่ได้ยากแล้วครับ เพราะว่าผมก็มีแบ่งมาไม่เยอะนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็1เหรียญก็250 บาทพร้อมส่งนะครับ ผมก็จะมีราคา 250 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งนะครับ เป็นช่องทางติดต่อนะครับ เอาไว้ที่ท้ายคลิปข้างล่างของคลิปนะครับ แล้วผมก็จะทิ้ง เป็นรูปพิธีปลุกเสกนะครับ ให้ชมนะครับ หลังนะครับท้ายคลิปนะครับ อย่างนี้ประกันแท้นะครับถ้าท่านใดมี กำลังทรัพย์นะครับพอที่จะจับจองก็สามารถเก็บได้นะครับเพราะเป็นเหรียญแท้นะทันหลวงพ่อนะครับ เป็นพุทธคุณ กับหลายๆด้านนะครับ วันนี้ผมก็ขอคำว่าสวัสดีนะครับที่ท่านใดมีรุ่นไหนมาให้ชม ผมจะลงมาให้เรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามนะครับ ทุกช่องทางการติดต่อของผมด้วยนะครับ ขอคำว่าสวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ